ติแล้วเราจะนัดเจอกันที่บ้านของพี่มะเดี่ยว
อืม
ซึ่งบ้านพี่มะเดี่ยวจะเป็นเหมือน complex อะมีทุกอย่างมีเกม มีอาหาร มีแบบเป็นที่เอาไว้ซ้อมดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
คือครบ
ใช่คือครบแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ซ้อมดนตรีกันหรอก
ทำอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเกมเพราะพี่พี่พี่มะเดี่ยวเขาจะชอบซื้อเกมมา ก็จะมีแบบเกมแบบ Xbox เกม Wii เกมอะไรอย่างเงี้ย
คืออัปเดตเกมล่าสุดกัน
เล่นกันแข่งกันใช่ก็จะแบบมานั่งเล่นเกมนั่งอย่างพวกอ่ามันก็จะมีบางคนเขาก็แบบติดฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านพี่มาก็จะมี ทีวีจอใหญ่มากแบบห้าสิบห้านิ้วอะไรเงี้ย
โห
ก็มานั่งดู ดูบอลดูอะไรกันอะไรเงี้ยครับผม
รวมตัวกันบ่อยไหมคะอาทิตย์หนึ่งเจอกันเฉลี่ยประมาณ กี่วัน
ก็บ่อยนะครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่คือช่วงช่วงหลังๆมาเนี่ยตอนนี้ทุกคนเริ่มเรียนเริ่มแบบว่ามีเรื่องที่ต้องสนใจอะไรเงี้ยก็จะก็จะเจอกันน้อยลงแต่ว่าช่วงก่อนๆเนี่ยเมื่อก่อนจะเจอกันบ่อย เล่นเกมไปกินเล่นเสร็จไปกินนู่นกินนี่กันกลับมาซ้อมดนตรี นิดนึง <laughs> อะไรเงี้ย
นิดนึงให้พอเป็นพิธี
แล้วก็ ให้พอเป็นวิธีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเอาวันนี้มาซ้อมแล้ว
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าการเล่นดนตรีมันคือการแบบ ถ้านักดนตรีใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะมันจะเข้าถึงกันได้ได้ง่ายกว่าต่อให้ซ้อมมาแบบซ้อมมากซ้อมน้อยแต่ว่าพอมัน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 รู้จักกันมันสนิทกันแบบการสื่อสารกันบนเวทีโดยที่คนดูไม่รู้อย่างเงี้ยมันแบบเออเอออะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะช่วยให้แบบดนตรีมันดีขึ้นนะแล้วก็ต้องมาเจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว
ง่าย อ๋อ
นะครับ
คือพีทเป็นคนที่เล่นหนังเยอะเราเหมือนกัน ฉะนั้นอยากรู้ว่าหนังเรื่องไหนที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่ต้องเป็นของตัวเองนะ แต่ว่าเป็นของใครก็ได้ที่รู้สึกว่าดูยังไงก็ไม่มีวันเบื่อดูซ้ำกี่รอบกี่รอบกี่รอบยังไงก็ไม่เคยเบื่อเลย
ชอบอยู่สองเรื่อง
อืม
เรื่องแรกคือเรื่อง The Island
The Island
ของไมเคิลเบย์ที่เขาทำ Transformer ทำ Armageddon ทำอะไรอย่างเงี้ย
ที่หลุดออกจากเกาะนี้ออกจากเกาะฮะ
ใช่เป็นเป็นเหมือนเหมือนอ่าเหมือนเป็นแบบว่าเป็นคนที่ถูกเลี้ยงอยู่ในอ่าอยู่ในวังอ่าเป็นคนนี่ใช่ใช่ใช่
โคลนนิ่งโคลนนิ่งของคนเอ้ยเรื่องนี้เราได้ดูโคลนนิ่งคนฮะ
เป็นหนังที่แบบว่า
หนีออกจากเกาะ
โดนด่าเละอะไรอย่างเงี้ยรายได้แบบต่ำแต่ว่าแต่ว่าเราชอบมาก
อ่าฮะ เอ้ยเราก็ชอบสนุกดี
ใช่เป็นเป็นหนังที่แบบว่ามันพูดถึงเรื่องแบบจริยธรรมมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
สกาเลตใช่ไหมที่เล่นเออใช่
ใช่สการ์เลตโจแฮนสันกับอ่าอีวานแมคเกรเกอร์
อ่า
ใช่อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอ่า Hedwig and the Angry Inch อันนี้ก็เป็นหนังของอ่า จอห์นคาเมรอนมิเชลอันนี้เขียนบทเองกำกับเองเล่นเอง ร้องเพลงเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ
ใช่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นนักร้องวงร็อกที่เป็นสาวประเภทสอง
เฮ้ย
อ่าเป็นแบบว่าเขามีความแบบว่าผิดพลาดในการผ่าตัดแปลงเพศแล้วเขาก็เลยตัวเป็นตัวแทนของแบบเป็นตัวแทนของคนที่มัน ไม่ใช่เพศทั้งชายและเพศทั้งหญิงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แต่มันในในเพลงในเนื้อหามันก็จะเป็นเล่าเรื่องชีวิตของเขาเล่าเรื่องแบบว่าความสัมพันธ์ในวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ในในนั้นเนี่ยก็จะมี reference อยู่ซึ่งพี่ได้รับหนังเรื่องเนี้ยมาจากพี่มะเดี่ยวคือฉากที่อ่าในรักแห่งสยามมิวจะต้องร้องเพลงให้กับโต้ง
อืม
ในนั้นมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวละครในนั้นน่ะจะต้องร้องเพลงให้กัน
อืม
แล้วเขาให้เราศึกษาดูจากจากฉากเนี้ย เราก็นั่งดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันดีอ่ะดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันมันพูดถึงอะไรหลายๆอย่างมีเรื่องของการเมืองมีเรื่องของความรักมีเรื่องของปรัชญามีเรื่องของแบบว่าสิ่งที่เราแบบสนใจอยู่ในนั้นเต็มไปหมดมีเพลงที่เพราะอะไรเงี้ยเราก็เลยเราก็เลยชอบหนังเรื่องนี้แล้วทุกวันนี้บางทีเราก็ยังแบบเปิดกลับมาดูอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม แล้วมีหนังไทยที่ชื่นชอบบ้างไหม
หนังไทยที่ชอบจะชอบเรื่องอ่าทวิภพ
ทวิภพ
ที่เป็นรุ่นอ่าฟลอเรนซ์
พอเลย
เล่น ใช่อันนั้นจะเป็นเหมือนกับ
อ๋ อ
ตีความนิยายใหม่หมดเลยแล้วก็มีเรื่องการเมืองมีเรื่องอะไรเข้ามาผสมอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าเสียดายว่าตัวผู้กำกับเขาไม่ได้ทำหนังเรื่องใหม่ออกมาอีกอะไรเงี้ย
อืม